สมัยที่ยังเป็นเด็ก เรียนหนังสือ ช่วงที่มีความทุกข์มาก ก็คือช่วงเตรียมสอบนะ ต้องอ่านหนังสือ แล้วก็ ทำแบบฝึกหัด ไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่ และระหว่างที่เตรียมสอบเนี่ย คิดนะว่าถ้าเกิด สอบเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ย วันนั้นเป็นวันที่เรามีความสุขมากเลย แต่พอสอบเสร็จนะ มันก็สุขประเดี๋ยวประดาว ดีใจก็ไม่นาน หลังจากนั้นก็ ความรู้สึกคือ มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ เป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่เวลา เรียนหนังสือ นะใกล้ปิดเทอม คิดว่าเนี่ยถ้าปิดเทอมเมื่อไหร่เราจะมีความสุขมากเลย ทุกข์กับการเรียนหนังสือมาตลอดทั้งปี ปิดเทอมเมื่อไหร่นี่เราจะ ดีใจนะ ฉลอง แต่ถึงเวลาปิดเทอมมันก็ดีใจไม่นานนะ หลังจากนั้นก็ รู้สึกเฉยๆอย่างนั้นอย่างนั้นนะ หลายคนคงมีความรู้สึกทำนองนี้ เช่น เวลาจะไปเที่ยว อาจจะไปเที่ยว ในที่ที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีชื่อ หรือไปถึงต่างประเทศ ตอนที่วางแผนก็มีความสุขนะ จะได้ไปเที่ยวได้เห็นสิ่งแปลกหูแปลกตา ได้กินของอร่อย แล้วก็ ยิ่งใกล้ถึงวันนะที่จะได้ไปเที่ยวเนี่ยโอ้มันก็ยิ่งมีความสุข เราคาดหวังว่า พอได้ไปเที่ยวจริงๆเราจะมีความสุขมากเราจะมีความเบิกบานใจ แต่พอได้ไปเที่ยวจริงๆมันก็ดีใจประเดี๋ยวประดาว แล้วก็รู้สึกเฉยๆ มันก็อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวอย่างเดียวนะ ไปฉลองปีใหม่งานเลี้ยงที่ไหนเนี่ย ก่อนไปก็วาดหวังว่าเราจะมีความสุข ได้เพลิดเพลินแต่พอ ถึงเวลาจริงก็ได้ประสบการณ์ได้ ฉลองปีใหม่เขามันก็ดีใจ เหมือนกันแต่มันก็ดีใจไม่ถึงขั้นที่ได้วาดหวังเอาไว้ ไอ้ก่อนที่จะได้ไปฉลองก็ คาดหวังว่าจะสุขร้อยนะ แต่พอไปจริงๆแล้วมันก็สุขแค่50-60นั่นแหละ แล้วไม่นานมันก็ ความรู้สึกก็กลับมาเหมือนเดิม เช่นเดียวกันนะ บางคนเนี่ย วาดหวังว่าจะได้ไป ชมคอนเสิร์ตนะของดารา นักร้องคนโปรด แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว และถ้าเกิดว่า มันมีหวังว่าจะได้ไปจริงๆหรือมีความคาดหวังว่าน่าจะได้ไป คอนเสิร์ต ก็ยิ่งมีความสุขแล้วคาดหวังต่อไปว่าเนี่ย ถ้าเราได้ไป ฟังคอนเสิร์ตจริงๆวันนั้นจะมีความสุขมากเลย พอถึงเวลามันก็สุขนะแต่มันก็ ไม่ถึงขีดที่วาดหวังเอาไว้ แล้วก็ไม่นานก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ใช่เดียวคนที่ รอคอยนะวันที่ถูกลอตเตอรี่ ไม่ว่ารางวัล ใหญ่หรือรางวัลเล็กหรือแม้แต่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย เวลาฝันว่านี่จะถูกรางวัลที่หนึ่งนะโอ้มันมีความสุขมากเลย แล้วพอถูกจริงๆนะก็มีความสุขจริงๆนะ ดีใจกระโดดโลดเต้น แต่ว่า ความสุขก็อยู่ไม่นาน แล้วก็เอาความจริงก็อาจจะไม่ได้สุขถึงขีดที่วาดหวังเอาไว้ ผ่านไปไม่นานก็ ความสุขก็หายไปความดีใจก็ เลือนหาย แล้วเกิดความรู้สึกมองเนี่ยมันก็อย่างนั้นอย่างนั้น ความสุขมันก็อยู่ได้ไม่นาน มาเร็วแล้วก็ไปเร็ว แล้วก็บ่อยครั้งมันไม่ได้ถึงขีดที่ คาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำถ้ารวมทั้งการ ถ้ามีแฟนนะบางคนที่ว่าเนี่ย ถ้าฉันมีแฟน ฉันจะมีความสุขมากเลย พอสมหวังนะก็มีความสุขนะแต่ว่ามันก็ ไม่ได้สุขอย่างที่คาดเอาไว้แล้วก็สุขไม่นาน แล้วก็กลับมามีความทุกข์มีความวิตกกังวลกับเรื่องเดิมๆเรื่องงานเรื่องการ นะ เรื่องครอบครัว ไอ้ความสุขที่ทำให้ลืมความทุกข์นี่มันก็ หายไปจืดจางเร็ว แล้วเชื่อกลับมาเหมือนเดิมนะ มันก็อย่างนั้นอย่างนั้น อันนี้มันบอกอะไรเราแต่มันบอกว่าเนี่ยคนเราเนี่ย เวลา คาดหวังสิ่งที่ถูกใจสิ่งที่น่าพึงพอใจ เราก็มักจะคาดหวังไว้สูงนะ ว่าถ้าสิ่งนั้นถ้าเกิดสมหวัง ถ้าเกิดได้เจอสิ่งที่ถูกใจเนี่ยฉันจะมีความสุขมากเลย แต่เอาเข้าจริงมันก็ ไม่ได้สุขมากอย่างที่คาดหวัง แล้วก็ กลับมาเหมือนเดิม พระเนี่ยนะบางหลายรูปเลยนะ ตอนที่บวชมาปีสองปีเนี่ย คิดว่าเนี่ย ถ้าฉันได้ศึกหาลาเพศไปนี่ฉันจะมีความสุขมากเลย มีอิสระได้กินของชอบได้ไปเที่ยวที่ไหน ยิ่งถ้ามีโอกาสจะได้สึกจริงๆนะโอ้มัน เหมือนกับตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันสึก ฉันจะมีความสุขมากเลย แต่พอได้สึกจริงๆก็มีความสุข อย่างที่ วาดเอาไว้แต่ไม่ถึงขนาดที่ คาด แล้วก็ผ่านไปแค่วันสองวันก็ อย่างนั้นอย่างนั้น บางคนถึงกับเสียดายนะไม่น่าสึกเลย นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีรสชาติ อย่างที่ คาดหวังเอาไว้ คนเราเนี่ยมักจะคาดหวัง ความสุข เกินจริงนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นของชอบของถูกใจ ไอ้ตอนคิดเนี่ย มันก็มีความสุขและยิ่งมีโอกาสที่จะเป็นจริงก็ยิ่งมีความสุข แต่พอได้ สมอยากจริงๆมันก็ไม่ได้สุขมากอย่างที่คิดเอาไว้เลย อันนี้เป็นความรู้สึกของหลายคนนะ พระที่ศึกหาลาเพศไป คิดว่าจะมีความสุขเมื่อได้กลับไปเป็นฆราวาส แต่เอาความจริงก็ ไม่เห็นได้สุขอย่างนั้นเลยหรือ ไม่ต้องอื่นไกล เวลาเข้าพรรษาเนี่ย วันแรกๆก็นับถอยหลังเลยนะเมื่อไหร่จะได้ออกพรรษาสักทีออกพรรษาฉันจะมีความสุข จะดีใจมากเลย จะมีอิสระ แต่พอออกพรรษาจริง มันก็ไม่ได้สุขอะไรมากก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ คนที่มาปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะมาปฏิบัติธรรมเนี่ย7 วัน หรือ1 เดือนเนี่ย หลายคนนี่นับวันเลยนะนับวันที่จะ สิ้นสุดหรือจบการปฏิบัติและคิดว่าเนี่ยวันนั้นฉันจะมีความสุขมากเลย แต่พอ ถึงวันสุดท้ายการปฏิบัติ หรือเลิกปฏิบัติมันก็ดีใจ แต่ก็ไม่ได้มากอย่างที่คาดหวังเอาไว้ แล้วก็ ความสุขความดีใจมันก็ เลือนหายไปเร็ว อย่างที่บอกนะคนเราเนี่ยมักจะคาดหวังอะไร คาดหวังสิ่งที่ถูกอกถูกใจเนี่ย เกินจริงนะคาดหวังรสชาติจากสิ่งที่ถูกอกถูกใจนี่เกินจริง สูงเกินจริง จะพูดอย่างก็ได้คือมันสุขตอนที่คาดหวังแต่พอได้เจอจริงๆก็ ไม่ได้สุขอะไรมากก็อย่างนั้นอย่างนั้น อีกส่วนเป็นเพราะว่า ธรรมชาติความสุขชนิดประเภทเหล่านี้เนี่ย ความสุขจากการที่ได้เจอสิ่งถูกใจเนี่ย ไม่ว่าถูกลอตเตอรี่ได้กินได้เสพ ได้เที่ยวได้เจอสิ่งที่ถูกถูกใจดูคอนเสิร์ต เหล่านี้เนี่ยมันเป็นสุขที่ มีรสชาติประเดี๋ยวประดาว หรือจะเรียกว่าใจคนเรามันปรับ ให้คุ้นชินกับความสุข นะ ได้เร็วมาก พอมันคุ้นชินแล้วมันก็ เฉยๆแล้ว ถ้าจะสุข ก็ต้องเจอสิ่งที่มัน เข้มข้นกว่าเดิม ถ้าเท่าเดิมก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ ในทางตรงข้ามนะ เวลาเรา คาดหวังว่าจะเจอความทุกข์ เรามักจะเกิดความ กังวลความวิตก นะมากทีเดียว แต่พอเจอเขาจริงๆก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด หลายคนเนี่ยตอนเป็นนักเรียน นะ คิดว่าถ้าสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เนี่ย โอ้ชีวิตนี่จำย่ำแย่มากเลยนะ ชีวิตฉันหมดอนาคตเลยนะถ้าฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ นะ แต่พอสอบไม่ได้จริงๆนะ มันก็ไม่ได้ เลวร้ายอะไรเท่าไหร่ เสียใจเหมือนกันนะแต่มันก็ไม่ได้ ถึงกับเสียใจมาก ไม่ได้ถึงกับไม่เป็นผู้เป็นคน อย่างที่คาดเอาไว้ บางคนเนี่ยคิดว่าถ้าตกงานนี่ฉันจะแย่แน่ๆเลย ครั้นตกงานจริงมันก็ไม่ได้แย่อย่างนั้น บางคนเนี่ยคิดว่าเนี่ยถ้าแฟนเลิกฉันเลิกฉันไปทิ้งฉันไปหรือเลิกกับแฟน ฉันคงอยู่ไม่ได้ เรียกว่าฟ้าถล่มโลกทลาย แต่พอมันเกิดขึ้นจริง มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ คาดเอาไว้ รวมทั้งคนที่ทำธุรกิจ และวิตกว่าเนี่ยถ้าว่าธุรกิจมันล้มละลายหรือมันพัง ล้มเหลว ฉันคงจะแย่แน่ๆเลย ไอ้ตอนที่คิดนี่ก็ใจเสียนะ เกิดความวิตกกังวลมากเลย แต่พอมันเกิดขึ้นจริงโอ้ มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่นึก นี่ก็เหมือนกันนะคนเราเนี่ย ไม่เพียงแต่วาดภาพ ที่พึงปรารถนา ด้วยการเล็งผลเลิศเท่านั้นนะ เวลาเรานึกถึงสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเนี่ยเราก็มองในทางลบทางร้าย เกินจริงเหมือนกัน บางคนเนี่ยคิดว่าเนี่ยมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ฉันคงแย่แน่ๆเลย บางคน วิตกกังวล วาดภาพเอาไว้ น่ากลัวจนกระทั่ง เปลี่ยนใจไม่มาปฏิบัติธรรม ฉันจะอยู่ได้ยังไงเนี่ยนะไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่พูดไม่คุยกับใครอยู่คนเดียว ไม่ไหวหรอก นี่คิดเอาแต่พอมาเจอจริงมันก็อยู่ได้นะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดเอาไว้ ไอ้เรื่องแบบนี้มันสอนอะไรเรานะ มันบอกให้เรารู้ว่าเนี่ย สิ่งที่เราคาดคิดเนี่ยไม่ว่าทางบวกหรือทางลบเนี่ย มันมักจะคาดเคลื่อนจากความเป็นจริงคือมันมักจะสูงหรือมากกว่าความจริง คาดว่าจะมีความสุขมากๆเลย นะ แต่พอ สมหวังมันก็ไม่ได้สุขอะไรมาก หรือคิดว่าเนี่ยมันคงจะ แย่แน่ๆเลยถ้าฉันเจอ แต่พอเจอจริงๆโอ้มันก็ไม่ได้เลวอย่างที่คิดนะ สิ่งที่เราวิตกกังวลเนี่ย บ่อยครั้งเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้น จริงหรือถึงเกิดขึ้นก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เรานึก ถ้าเราทบทวนประสบการณ์ของเราเนี่ย มันจะเห็นนะตรงนี้ชัดเลยว่า ความวิตกกังวลของเราหลายอย่างเนี่ย มันวิตกเกินจริงไป กลัวเกินจริงไป พอเจอเขาจริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด หรือบางทีก็ไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ อันนี้มันสอนใจเรานะว่าอย่าไป หลงกล หลงเชื่อความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในจิตใจ ซึ่งมักจะเกิดจากการคิดลบคิดร้ายปรุงแต่ง นะ พอเราคิดลบคิดร้ายนะ เกินจริงเนี่ยมันก็จะเกิดความกลัวมากๆเลย ถ้าเราเชื่อความคิดนั้นนะเราก็จะกลัว หรือถ้าเราไม่รู้ทันความคิดนั้นเราก็จะเกิดความวิตกกังวลไม่รู้ทันอารมณ์นั้นเราก็จะถูกความวิตกกังวลครอบงำ จนทั้งบางทีทำให้เราไม่กล้าทำในสิ่งที่ควรทำเพราะไปวาดภาพว่ามันจะมีอุปสรรคมากมายมันจะมีความยากลำบาก หลายคน ตัดโอกาสตัวเองในการทำสิ่งดีๆที่มีคุณค่า เพราะไปวิตกกังวล ว่า จะต้องเจออุปสรรคต่างๆมากมายที่น่ากลัวอย่างเช่น ถ้ามาปฏิบัติธรรมต้องนอนคนเดียว ในกุฏิกลางค่ำกลางคืนนี่ฉันคงอยู่ไม่ได้นะตุ๊กแกเอ้ย งูเอ้ยผีเอ้ย วาดภาพในทาง ลบทางร้ายจนกระทั่ง ไม่กล้ามาปฏิบัติธรรมก็เลยตัดโอกาสตัวเองในการที่ได้เรียนรู้สิ่งสำคัญ ทั้งที่ถ้ามาลองดูจริงๆมันก็ไม่ได้ เลวร้ายที่คิด จะไปหลงเชื่อไอ้ความกลัวความวิตกกังวลมากเกินไปต้อง หัดทักท้วงมันบ้าง หรือบอกหรือเตือนตัวเองว่ามันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่นึก สิ่งที่กลัวอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงหรือถึงเกิดขึ้นจริงก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ คาดเอาไว้ นี่มันทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะเดินหน้าแม้ว่ามันจะมี อุปสรรคแต่เราก็ไม่ขยาย อุปสรรคให้มันน่ากลัวเกินจริงหรือ ถึงจะเผลอขยาย ในจินตนาการแต่ว่าก็ไม่เชื่อมัน เพราะรู้ว่าความจริง มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้น ในทางเดียวกันเวลาเรา คาดหวังสิ่งที่ถูกอกถูกใจเนี่ย แล้วมันมักจะ มีการปรุงแต่ง คาดหวังความสุข ว่าถ้าฉันมีอย่างโน้นถ้าฉันมีอย่างนี้ถ้าฉันทำอย่างโน้นฉันจะมีความสุขมากๆฉันจะ มีความสุขที่สุดในชีวิตเนี่ยอย่าไปเชื่อมันนะ เพราะไม่งั้นจะผิดหวังได้ง่าย อย่าง หลายคนเนี่ยยอมสึกนะเพื่อไป แต่งงานไปอยู่กับผู้หญิงคิดว่าเนี่ยฉันจะมีความสุขมากเลยถ้าฉันได้อยู่กับคนนั้นคนนี้ แต่พอไปอยู่ข้างจริงโอ้ ไม่เห็นสุขอย่างที่ว่าเลยบางทีเสียดายนะไม่น่าเลย ไม่น่าสึกมา แล้วก็มาใช้ชีวิตแบบนี้เลย หลายคนก็เปลี่ยนใจสุดท้ายก็กลับมาบวชใหม่ พอรู้ว่าพบว่ามันไม่ได้สวยมันไม่ได้ พิเศษอย่างที่นึกนะ ไปเที่ยวก็เหมือนกันนะไปเที่ยวหรือว่าไปทำอะไรก็ตามที่มันถูกใจกิเลสเนี่ย ไอ้ตอนคิดมันก็ มีความสุข แล้วยิ่งคาดหวังว่าจะได้เจอจริงๆเนี่ยมันก็ยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่ แต่พอเจอจริงๆก็อย่างนั้นอย่างนั้น มันทำให้ถ้าเรารู้จักทักท้วงมันบ้างก็จะได้ไม่ไปหลง เพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งยอมสละยอมทิ้งสิ่งที่มีค่า และถ้าเรารู้จักทักท้วงมันบ้างเราก็จะได้ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังอะไรง่ายๆเพราะบางคนเนี่ยคิดว่าเนี่ย ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งฉันจะมีความสุขมากเลย นะ แต่พอ ถูกจริงๆก็มีความสุขแต่ว่า มันก็ไม่ได้สุขมากแถมตามมาด้วยความทุกข์ ความทุกข์หลายอย่าง ความทุกข์เพราะมีคนจะมาขอส่วนแบ่ง มาอ้างความดีความชอบอ้างบุญคุณ จะไม่ให้ก็ไม่ได้แต่ให้เขาก็ไม่พอใจเพราะเขาบอกว่าได้น้อย ฉันช่วยเธอมากกว่านี้ฉันควรจะได้มาก พอให้มากไอ้คนหนึ่งก็บอกทำไมฉันได้น้อยกว่าคนนี้ ปวดหัวเลย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสุขที่ตามมา พร้อมกับความทุกข์ สุขชั่วคราวทุกข์ยาวนาน และถ้าเราหลงเชื่อแบบนี้เนี่ยนะถ้าหลงเชื่อความคิดความคาดหวังเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่นะ เพราะทั้งหมดนี่เป็นเรื่องของอนาคตทั้งนั้นแหละ ที่ ครูบาท่านสอนให้อยู่กับปัจจุบันนี่ก็เพราะว่า ถ้าเราไม่ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนะมันจะ ถูกความฝันในอนาคตหลอก ให้เราเนี่ย ไม่มีความพึงพอใจในปัจจุบัน คิดว่าข้างหน้ามันดีกว่า ถ้าสึกไปแต่งงานแล้วฉันจะมีความสุขกว่าตอนนี้ นะ แต่แล้วก็ผิดหวัง นะหรือว่าถ้าฉันรวย นะฉันจะมีความสุขกับตอนนี้ ก็เลย ไปเล่นการพนันไปเล่น ไปเสี่ยงโชค แต่พอ สุดท้ายก็ ถ้าไม่รวยก็ เป็นหนี้เป็นสิน อันนี้เพราะไม่เห็นคุณค่าของปัจจุบันเพราะไปหวัง นะความสุขจากอนาคต เพราะไปวาดภาพสวยงาม เจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่าสมหวังจริงๆก็ไม่ได้สุข อย่างที่คิดเท่าไหร่ ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ไม่ไป หลงเพลินกับภาพฝันในอนาคต แล้วก็ทำให้เราไม่กลัวไม่วิตกมาก กับสิ่งที่ จะเกิดขึ้นข้างหน้า คนอยู่นี่เครียดมากนะ วิตกกังวลมาก จนจะประสาทไปในเพราะความที่ปรุงแต่ง วาดภาพอนาคตในทางลบทางร้าย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็น ลูกน้องหรือว่า อยู่ในสถานะใดก็ตาม แม้กระทั่ง เป็นคนไข้นะ ไปให้หมอตรวจ ยังไม่ทันรู้ผลเลย ใจก็ห่อเหี่ยวซะแล้ว เพราะไปวาดภาพว่าเนี่ยผลมันคงจะออกมาในทางที่เลวร้าย นะ หรือว่าถ้าเป็นอย่างที่หมอว่าเป็นอย่างที่คาดการไว้ฉันคงตายแน่ๆแต่ความจริงมันก็ ไม่ได้เลวร้ายนะอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือถึงเกิดขึ้นจริงก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด แต่เป็นว่าคนเราไปเชื่อนะความคิดไปปล่อยให้ความวิตกกังวล นะที่ชอบปรุงแต่งขยายความให้เกินจริง มันก็เลย ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ใจเรามันมีความสามารถในการขยาย ผลทั้งในทางบวกทางลบได้มากนะ แต่ถ้าเราเชื่อมัน ไม่รู้จักทักท้วง ไม่ว่าทางบวกทางลบนี่เราก็อาจจะ เสียผู้เสียคนหรือว่าเป็นทุกข์ได้ งั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะ พึงพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ แล้วก็เห็นความสุข นะจากสิ่งที่ มีอยู่ อย่าไป หลงเชื่อกับภาพฝันในอนาคตมากหรือไปวิตกกังวลกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะหนึ่งมันก็ไม่ได้สวยอย่างที่คาด แล้วมันก็ไม่ได้เลวร้าย